สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนพับเหรียญโปรยทานแบบใหม่ เป็นลายดอกอินทนิลอย่างง่ายกันนะคะ ลวดลายด้านหน้าจะเป็นกลีบดอกลักษณะนี้ค่ะ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบนี้ ลายนี้เป็นลายที่น่ารักและทำง่าย เหมาะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่มากเลยค่ะ สามารถทำได้ทั้งแบบริบบิ้นเส้นเดี่ยวและริบบิ้นเส้นคู่สีทูโทนนะคะ แต่ในวิดีโอนี้เราจะสอนแบบริบบิ้นเส้นเดี่ยวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ริบบิ้นกันเลยค่ะ สำหรับริบบิ้น เราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้น ความยาวของริบบิ้นประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตรค่ะ ในขั้นตอนแรก ให้เราทำการตัดปลายริบบิ้นออกเล็กน้อยทั้งสองข้าง เพื่อให้ง่ายเวลาที่เราจะสอดพับเหรียญค่ะ ทำการพับครึ่งริบบิ้นและกดให้เป็นรอย ต่อไปเราจะใช้มือซ้ายจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งเอาไว้ก่อนค่ะ ลักษณะนี้ ริบบิ้นเส้นที่สองครอบทับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สามครอบทับริบบิ้นเส้นที่สอง และริบบิ้นเส้นที่สี่ สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่หนึ่งค่ะ สอดและดึงให้เลยออกมาเล็กน้อย กางริบบิ้นออกและดึงเอาเส้นล่างขึ้นมาค่ะ ดึงริบบิ้นให้กระชับ ถ้าเราจะใส่เหรียญให้ใส่ในขั้นตอนนี้นะคะ โดยวางเหรียญลงไปตรงกลางนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้พับริบบิ้นเส้นบนลงมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สาม สอดเก็บและดึงริบบิ้นให้กระชับค่ะ ต่อไปเราจะมาทำลายด้านหลังกันนะคะ โดยใช้ริบบิ้นเส้นบนทางด้านขวามือ จะบิดริบบิ้นให้ปลายชี้ออกมาด้านนอก และสอดจากข้างในออกมาข้างนอกค่ะ ใช้ริบบิ้นเส้นเดิม บิดริบบิ้นให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดจากบนลงล่างค่ะ ดูอีกครั้งนะคะ ริบบิ้นเส้นบนทางด้านขวามือ จะบิดริบบิ้นให้ปลายชี้ออกมาด้านนอก และสอดจากข้างในออกมาข้างนอก ใช้ริบบิ้นเส้นเดิม บิดริบบิ้นให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดจากบนลงล่างค่ะ ให้ทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะได้ลายด้านหลังเป็นรูปดอกไม้ลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำลายด้านหน้ากันแล้วนะคะ โดยจะมาทำกลีบดอกด้านในค่ะ ให้พลิกริบบิ้นเอาอีกด้านหนึ่งขึ้นมาค่ะ เราจะเริ่มจากริบบิ้นเส้นบนพับลงมาก่อน หลังจากนั้นพับออกไปทางด้านขวามือ พลิกริบบิ้นให้ตั้งขึ้น มือขวาจับปลายริบบิ้นโค้งเข้ามา สอดจากข้างนอกเข้ามาข้างในค่ะ ดูอีกครั้งนะคะ ริบบิ้นเส้นบนพับลงมาก่อน พับออกไปทางด้านขวามือ มือขวาจับปลายริบบิ้นโค้งเข้ามา และสอดจากข้างนอกเข้ามาข้างในค่ะ ให้ทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะได้แบบนี้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะใช้ริบบิ้นที่อยู่ตรงกลางเส้นด้านบนค่ะ คือเส้นนี้ จับพับริบบิ้นให้ปลายชี้ขึ้นไปด้านบนก่อน ลักษณะนี้ค่ะ กดริบบิ้นให้เป็นรอย จะได้แบบนี้ก่อนนะคะ ต่อไปให้จับโค้งริบบิ้นให้ปลายชี้ลงมาด้านล่างค่ะ แบบนี้ค่ะ ใช้นิ้วกดไว้เล็กน้อยค่ะ ยกริบบิ้นขึ้นไปด้านบน เสร็จแล้วจับโค้งมาด้านหน้าให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง เราจะสอดปลายริบบิ้นเข้ามาที่ช่องตรงกลางทางด้านขวามือนี้ค่ะ สอดจากบนลงล่างนะคะ แบบนี้ ดูอีกครั้งค่ะ จับพับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนก่อน กดริบบิ้นให้เป็นรอย จับโค้งริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง กดไว้เล็กน้อยค่ะ ดันริบบิ้นขึ้นไปด้านบน และจับโค้งมาด้านหน้าให้ปลายชี้ลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ สอดปลายริบบิ้นเข้ามาที่ช่องตรงกลาง สอดจากบนลงล่าง ค่อยๆดึง ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ให้ได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปหมุนริบบิ้น ใช้ริบบิ้นตำแหน่งเดิมนะคะ จับพับริบบิ้นให้ปลายชี้ขึ้นไปด้านบนก่อน กดริบบิ้นให้เป็นรอย อย่าลืมกดริบบิ้นนะคะ หลังจากนั้นจับโค้งให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และกดไว้เล็กน้อย ยกขึ้นไปด้านบน โค้งมาด้านหน้าให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดปลายริบบิ้นมาที่ช่องตรงกลางทางด้านขวามือค่ะ สอดจากบนลงล่าง ค่อยๆดึง ประมาณนี้ค่ะ หมุนริบบิ้นค่ะ ให้ทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่เส้นเหมือนกันค่ะ เมื่อครบทั้งสี่เส้นแล้ว เราจะได้แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปจะมาทำกลีบดอกส่วนด้านนอกกันแล้วค่ะ คือส่วนนี้ เราจะใช้ริบบิ้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ เส้นนี้นะคะ จับยกริบบิ้นขึ้นไปด้านบนก่อน เสร็จแล้วจับโค้งมาด้านหน้าให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง เราจะสอดปลายริบบิ้นเข้าไปใต้ตัวกลีบดอกชั้นแรกที่เราทำไว้ค่ะ สอดจากบนลงล่างเหมือนเดิมนะคะ ตำแหน่งที่สอดจะอยู่ใต้กลีบดอกชั้นแรกค่ะ สอดปลายริบบิ้นลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้ หมุนริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นตำแหน่งเดิมจับยกริบบิ้นขึ้นไปก่อน หลังจากนั้นจับโค้งมาด้านหน้าให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง สอดเข้าไปใต้ตัวกลีบดอกชั้นแรกค่ะ สอดจากบนลงล่าง ประมาณนี้ค่ะ ให้ทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เมื่อครบทั้งสี่เส้นแล้วเราก็จะมาจัดเพื่อให้เขาได้รูปทรงที่สวยงาม อย่างที่เราต้องการก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นริบบิ้นส่วนเกินให้ตัดทิ้งได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานลายดอกอินทนิลอย่างง่ายสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ค่ะ เพื่อนๆลองหัดทำดูนะคะ ถ้าหากว่าติดขัดตรงไหนหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับวิดีโอ รบกวนเขียนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ